สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สวัสดีคุณผู้ฟังทางช่องด้วยนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast ครับ Podcast อารมณ์ดีครับอาจารย์ปุ๋ยที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวของงาน เอช อาร์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสายเก่าเนาะที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วนับไม่ถ้วน หรือเป็นพี่ๆที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อยากจะวางเป้าหมายให้คมชัดยิ่งขึ้น หรือเป็นน้องๆ first jobber น้องใหม่ไฟแรงที่เพิ่งก้าวเข้าสู่โลกการทำงานก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันได้ครับ ใน episode ที่แล้วครับเราเรียนรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆของเราที่มี
อืม
จริตรักสวยรักงามรักความละมุนละม่อมนะครับแต่เราก็มีพูดไปนิดนึงว่า
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วเพื่อนสายโหด ดุดันไม่เกรงใจใคร คือแบบไหน ต้องเล่าให้ฟังก่อนครับว่า เอ่อ เราแบ่งคนไปใน
อืม อือฮึ
โทนนั้นเนาะ
ค่ะ
ทางด้านด้านในลึกซึ้งของเขาเรียกว่า
อืม อือฮึ
โทสะจริต แต่ไม่ได้หมายความว่าโกรธตลอดเวลานะครับอาจารย์ปุ๋ย
อืม อือฮึ
ความหมายของเขาเนี่ยก็หมายความว่าเป็นคนที่มีความ
ค่ะ
ชัดเจน มีความรุนแรงทางอารมณ์เนาะ
อะฮะ
เป็นคนที่คิดเร็ว
อืม อืม
เด็ดขาด
ค่ะ
ไม่เสแสร้ง
ค่ะ
ไม่เยินเยอ แล้วก็ใช่
จริงจังจริงใจอืม
อาจจะชอบพูดคุยเรื่องถูกผิดมากกว่าดีและไม่ดี
อืม
เฮ้ย อันนี้มันผิด อันนี้มันถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้คนลักษณะนี้เราจะดีลด้วยหรือว่ามีภาพรวมๆของเขายังไงดีครับอาจารย์
อืม รู้สึกพูดแล้วร้อนตัวเองนิดหนึ่ง <laughs> มันเหมือนสะท้อนตัวเองยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มัน <chuckles>
ร้อนเลยครับผม <laughs> แน่ๆเขาจะไม่ค่อยทนต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ใช่ๆ
อืม
ก็เลยต้องการความชัดเจน รวดเร็ว แล้วก็โฉะชะเลยค่ะ
อืม
สไตล์นั้นน่ะ คือจะสไตล์แบบเหมือน เอ่อ อเมริกันหรือเยอรมัน อย่างงี้มั้ง อย่างที่เราคุยกัน
อืม
อี พี ที่ผ่าน ๆมา
ดุดันไม่เกรงใจใครนี่น่าจะนิยามเขาได้เลยแหละ
ใช่ อือฮึ ใช่
นะครับ
ค่ะ นะ ก็ประมาณนั้น คือแบบว่ามีอะไรบอกมา ฉันรับได้
อืม
จะมานิ่ม ๆ ช้า ๆ เนิบ ๆ อะไรนะ ต๊ะ ต๊ะต่องยองใช่ไหม
ตะตอนยอน
เออต๊ะต่องยอง
ตะตอนยอน
ไม่ไหว <chuckles> อันนี้ <chuckles>
น้องๆที่ทำงานใหม่หรือว่าคนที่ทำงานมาสักระยะก็ โหพี่เขาดุจังเลย
อืม
แต่จริงๆต้องกระซิบไว้ครับว่าในความดุของเขาเนี่ยครับ
อืม
เขาคือคนที่
อืม
จริงใจหาตัวจับยากคนหนึ่งเลยอืม
อืม อ๋อ คุณตงพูดแล้วนึกถึงตอนอาจารย์ทำงานที่รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วเจอรุ่นพี่ที่จบสถาบันเดียวกันด้วย
อืม
แล้วพี่เขาก็ถามบอกว่า "ปุ๋ย กลัวไหม ถ้าเกิดเจอเจ้านายที่เป็นคนดุ?"
อืม อาจารย์ให้คำตอบไปประมาณไหนครับ
อืม อาจารย์ก็สไตล์นี้มั้ง ก็เลยตอบไปบอกว่า "อ๋อ ไม่กลัวหรอก เพราะคิดว่าคนที่ดุเป็นคนที่มีเหตุผล
อืม
การที่เขาดุเราแสดงว่าเราทำไม่ถูกต้อง หรือว่ามีอะไรที่ไม่ถูกตามที่เขาต้องการ
ครับ
เพียงแต่ว่าใจเย็นแล้วฟังเขาอธิบายนิดหนึ่ง
อานี่ไง
" พี่เขาก็เลย เออ ไอ้คนนี้น่าจะทำงานกับเขาได้
อ๋อ เช็คเช็คของก่อนเช็คของก่อนเช็คของก่อน
เช็ก ๆค่ะมีการถามไงเออ
งั้นเรามาเรียนรู้จุดแข็งกับจุดท้าทายของคนกลุ่มนี้ดีกว่าจุดแข็งก็
<chuckles> ค่ะ อือฮึ
ชัดเจนครับตรงไปตรงมา
ค่ะ
ไม่ fake ไม่แอ๊บ
อืม อืม
ไม่ fake ไม่แอ๊บเนาะแล้วก็มีความรับผิดชอบสูง
ใช่ อืม
คนพวกนี้ดุก็จริงนะแต่รับผิดชอบสูงแล้วก็
ใช่ อือฮึ
ต้องการให้งานจบแบบมีมาตรฐานด้วยนะอาจารย์เนาะ
ใช่ ๆ
แล้วก็กล้าพูดในเรื่องที่คนไม่กล้าพูด
อืม
เอออันนี้
เขาเน้นความถูกต้องอะ
ใช่ๆแล้วก็
อืม ถ้าอะไรผิดก็ไม่
งานพลาดเนี่ยนะครับก็จะไม่ไม่หมกไว้ไม่ซ่อนไว้ใต้พรมเนาะก็
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
งานไหน work ไม่ work แล้วก็เวลารักใครก็ช่วยเหลือจริงจัง
อืม ใช่
ช่วยเหลือจริงจังอันนี้ก็คือจุดแข็ง
อือฮึ อือฮึ
เรามานึกถึงลูกศิษย์อาจารย์ดีกว่ามันจะได้ขยับเข้ามาใกล้ตัวเนาะ
อือฮึ อะฮะ
คือผมว่าแน่ๆแหละเราสองคนเนี่ยน่าจะเหมือนมีกลิ่นอาย
ค่ะ
<chuckles> ความดุดันไม่เกรงใจใครอยู่บ้างนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าลูกศิษย์ล่ะครับอาจารย์เวลาเขาขึ้น present เหมือนลูกศิษย์ชุดก่อนไหมครับที่สไลด์สวยฟอนต์ต้องตรงเป๊ะอะไรนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ลูกศิษย์สายเถรตรงนี้เป็นยังไงครับ
นี่ ก็
อาจารย์มีเวลาให้ present สิบนาที
อืม
ก็สิบนาทีเป๊ะนะอาจารย์
ใช่ๆ ๆ แต่ถ้าเกิด ถ้าสายที่แล้วเนี่ย ของสาย อ่าที่อ่าราคะ
ก็จะย้วยหน่อยๆ
จะ
ก็จะย้วยหน่อยๆ
เขาก็จะแถม เขาจะแบบ อุ๊ย นี่ก็มีประเด็นอีกมีเรื่องต้องพูดอีก
อืมจบไม่ลง
ใช่ ยืดยาวเลย เกินเวลา
แล้วเราอาจารย์ดีลกับลูกศิษย์ในลักษณะนี้ยังไงครับ
อือฮึ อืม อันนี้ที่ ที่แบบยังย้วยเหรอคะหรือว่าเอาเอาตรง
ไม่ครับใน
ๆ เลย
ในสายเถรตรงนะครับ
อ๋อถ้าตรงนี้ดีลง่ายมาก เพราะเราบอกกรอบชัดเจนไง
อืม อืม
เอ่อ เวลาอาจารย์ให้งานนักศึกษาก็เหมือนกันเนาะ ก็จะมีเลยว่า อ่า คุณต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งสอง
ครับ
สาม
อืม
แล้วก็มีสัดส่วนเลย เวต น้ำหนักคะแนนอ่าพาร์ตนี้เท่านี้
ครับอาจารย์
ๆ ๆ
อืม
เกณฑ์การให้คะแนนเป็นอย่างงี้ ๆ ๆ เราก็ชัดเจนตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อต้องชัดเจนเนาะ
อ่าเด็ก แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นสไตล์นี้เนาะ ที่แบบ อ่า สายจริงจังอะ เขาก็จะชัดเจน บางทีก็พอเรา พอบอก อา เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรา present งานแล้วนะ เป็น Group Project นะ Final Project แล้ว ทุกคนต้อง present ถ้าสายประเภทคราวที่แล้วเนาะ ที่ราคะจริต ที่รักสวยรักงาม
อืม
พวกนี้เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่น เขาก็จะแบบ
อืม
เออ อาจารย์ต้องยังไง จะถามนู่นถามนี่
เออ ทั้ง ๆ ที่เราก็บอกไปแล้ว อะไรเงี้ยนะอาจารย์
ใช่แต่สายนี้จะช่วยตอบแทน
ผมนึกบรรยากาศในห้องเรียน
<laughs> นักศึกษาสายนี้
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่
<chuckles>
ที่อยู่ในห้องเรียนหรือในที่ประชุม
<chuckles>
มีเคสแบบนี้มาเม้นต์กันได้นะครับ
ใช่ ๆ แต่สายนี้เขาก็จะรู้ไง
อืม
เพราะว่าบอก เรามีอะไรเหมือน set criteria เรียบร้อยแล้ว
อืม มีกรอบไว้ให้แล้ว
มีว่าอะไรยังไง คนนี้ก็จะอธิบาย อ้าว อาจารย์บอกไว้แล้ว โพสต์ไว้อย่างงี้ ต้องส่งงานอย่างงี้ ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จำนวนหน้าเท่าไร อะไร อ๋อ เขาช่วยตอบเรา ให้เราแทนเลยค่ะ
อ๋อ
ก็สบาย คือพวกนี้เขาเก็บข้อมูลเก็บเรียบร้อยอือฮึ
เพราะฉะนั้นเพื่อนคนไหนที่ ที่มองว่า หรือว่าเพื่อนร่วมงานคนไหนเนาะ ถ้ามีใครตอบแทน
อือฮึ ค่ะ
ก็อาจจะแบบว่า
เออ
อ๋อ เข้าใจเขาว่าอ๋อเขาเป็นอย่าไปหมั่นไส้
ใช่อย่าไปหมั่นไส้นึกว่าเขาอยากเอาหน้า
ใช่ๆๆอืม
เออ ทำเป็นประจบอาจารย์หรือเปล่าว่าทำเป็นอวดรู้ ไม่ใช่ แต่จริง ๆ เขาเก็บ detail หมด แล้วเขาทำงานเป็นระเบียบขั้นตอนไง
อืม ครับ
งั้นเขาจะเป๊ะ อย่างอาจารย์มี template ให้ คนกลุ่มนี้ก็จะทำเป๊ะตาม template
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าพอดีเนาะ ในสายวิชาการมันก็ต้องมีมาตรฐานของมันเหมือนกัน มันต้องมีแบบความถูกต้อง ความเรียบร้อย ความชัดเจน ถ้าสายเนี่ยเขาจะทำได้ตามนี้เลยค่ะ
ครับ อืม
แล้วเราไม่ต้องมาเสียเวลาตรงนี้ แล้วก็แบบเออโอเค
อืม
เราไปโฟกัสที่คอนเทนต์เนื้อหาได้เลย
ครับผม
นะคะ แต่อันเนี้ยคนกลุ่มเนี้ยเขาจะมีฉายาอันหนึ่งที่ทุกคนนะคะ เพื่อน ๆ ในคลาสเนาะ ก็จะคิดว่า
อืม
อ๋อ คนประเภทนี้ใจถึงพึ่งได้
นี่ไงครับนี่แหละครับ
นี่ไงเออ
เป็นจุดแข็งของเขาจริงๆ
เนี่ยตรงเนี้ย
เวลามีปัญหาทุกคนจะวิ่งไปหาเขาก่อนใจถึงพึ่งได้
ใช่ ใช่ความรับผิดชอบสูง แล้วเขารู้ว่าต้องลำดับงานยังไง
ใช่
ความสำคัญก่อนหลัง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมๆ แต่ว่าก็จะมีจุด เขาเรียกจุดท้าทาย หรือจุดอ่อนเนาะ จุดที่เขาจะต้องก้าวข้าม
ค่ะ
แล้วก็
อืม
พาเขาก้าวข้าม อันดับแรกครับ เขาจะดูเป็นคนน่ากลัว
อืม
เพราะดู เขาดูขึงขัง
ใช่
สีหน้าท่าทางการเดินเนาะ เดินแบบสับเนาะ ฝั
เออ <chuckles>
บ ๆ ๆ ๆ เลยเนาะ แล้วก็ no care
เออ
no yeah แค่ฟังก็แบบหลอนๆแล้วเนาะ
<chuckles>
เออ
ค่ะ
แล้วก็แพ้คำพูดที่อ้อม
โอ้ใช่
เยิ่นเย้อ เขาจะแบบ
ใช่ ไม่ต้อง
เขาจะแบบหายใจแรงขึ้นมาทันที
ถ้าสำนวนโบราณจะมีบอกว่าชักแม่น้ำทั้ง ห้า
อืม เขาจะไม่ชอบ
ถนนทั้งแปด อะไรอย่างเงี้ยอืม <chuckles>
เพราะฉะนั้นที่อาจารย์เกริ่นไปใน episode ก่อนๆ ก็ถ้าเรามีเจ้านายเนาะ
อืม
ที่เป็นลักษณะสายโทสะจริตหรือเป็นสายดุดันไม่เกรงใจใครเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องอ้อม
ใช่
ไม่ต้องอ้อม
ตรง ๆ เขารับได้
สมมุติจะไปของบเพิ่มก็
อืม
บอกไปเลยว่าวันนี้มาของบเพิ่มด้วยเหตุผลอะไรเนาะ
อืม อา ใช่ แล้วจะไปทำอะไร
อืม ครับ
แล้วก็ต้อง แล้วก็อาจจะต้องมีการเปรียบเทียบราคาด้วยนะ เออให้มันชัดเจนไปเลยไง
อืม ครับ
อ่า อ่า เคส อ่า ที่ หนึ่ง อ่า รายที่ หนึ่ง อย่างงี้ ๆ มีข้อดีข้อเสียยังไง เปรียบเทียบให้ชัดเจนไปเลย
ครับ
แล้วเจ้านายจะได้ตัดสินใจได้ง่าย แล้วเขาชอบด้วยนะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ เออ
แล้วก็ในตอนที่แล้วคนที่รักสวยรักงาม อันนั้นอารมณ์อ่อนไหว
อืม
ต้องค่อยๆ
อืม
พูดอย่าให้กระทบน้ำใจ
ใช่
อันนี้จุดท้าทายของเราคืออารมณ์ขึ้นเร็ว
อ๋อ ใช่
อารมณ์ขึ้นเร็ว
น้ำเดือดได้เร็วมาก <chuckles> แป๊บเดียวร้อยดีกรีแล้ว <chuckles>
ใช่ๆเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังคำพูดอีกเหมือนเดิม
ใช่ใช่นะคะแต่ว่าให้แสดงออกถึงความแบบความจริงใจความตั้งใจ
เนาะ ในการ จริงใจ
เขาจะรับรู้ได้คนกลุ่มเนี้ยจะรับรู้ได้ว่า
จริงใจใช่
เฮ้ย เออ น้องมันตั้งใจจริงเว้ย แต่มันพลาดตรงนี้ เขายังไม่รู้ตรงนี้
อืม
เออ อาจจะขาดประสบการณ์ หรือว่าความรู้เท่าไม่ถึงการณ์หรือขาดพี่เลี้ยง
อืม
เออ เขาก็จะเกิดความเมตตา อยากชี้นำ
หรือน้องๆ first jobber ในช่วงที่แบบว่า job hopping เนาะ
เออ <chuckles>
หางานหาตัวตนอยู่เนาะ เวลาไปสัมภาษณ์งานเราจะดูคนออกครับจากการฟังพอดแคสต์ของเราเนาะ
อืม อือฮึ ค่ะ
ก็จะดูคนออกว่า อ๋อ เจ้านายหรือพี่ที่เรากำลังจะไปร่วมงานด้วยเนี่ย เป็นสายดุดันไม่เกรงใจใครแบบที่พี่โต้งอาจารย์ปุ๋ยเล่าอยู่นี่แหละ
อือฮึ ใช่
ก็เวลาเขาโยนคำถามมาช่วงสัมภาษณ์
อือฮึ
ก็อย่าไปตอบอ้อมครับ
ใช่
เออคุณมีข้อดีข้อเสียอะไรใช่
อือฮึ เห็นด้วยยังไง
หรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไร
ใช่
สามารถพูดได้
อืม
นะครับ
แต่สไตล์บางทีถ้าเกิดเป็น อ่า ข ของสายที่แล้วเนาะ ที่แบบราคะจริตก็อาจจะแบบ
อืม
เออ อา ใช่ค่ะ ชอบค่ะ อย่างงู้นอย่างงี้ จะพูดเสียดีอ่อนหวานแล้วก็ค่อยมา
อืม
เออ แต่ว่า
อา มีแต่ว่า
อย่างเงี้ยแต่ถ้าอันนี้ไม่เลยนะ
อืม
คือแบบว่า เออ เพราะ ชอบไม่ชอบ ใช่ไม่ใช่ เพราะเหตุผลอะไร
อืม
ชี้แจงไปตรง ๆ ไม่ต้องอ้อมค้อม
อืม
ตรงประเด็น อืม
บางคนก็บอกว่า เฮ้ย ผมอยากโชว์ เกมจิตวิทยา
อืม
โชว์ได้ที่อื่นครับ แต่ไม่ใช่โชว์กับคนสายนี้
<chuckles> อา
คนสายนี้ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมาจริงใจเนาะ
ใช่ อือฮึ ใช่ แต่บางทีดูอาจจะเหมือนไม่อดทน
ชอบความจริงใจ
เพราะเขาใจร้อนไง
ใช่ นี่แหละครับ เป็นเป็นก้าว
ใจเร็วเนี่ย
เป็นจุดท้าทายของเขาเนาะ
ใช่ เออพร้อมบอมบ์ได้ทุกเมื่อ
อืม
เพราะฉะนั้นจับจุดให้ถูก มันจะได้ระเบิดไม่ลง <chuckles>
ครับ อา เราเรียนรู้ไปแล้วว่าความหมายคืออะไรนะครับจุดแข็งคืออะไร
อือฮึ
จุดท้าทายคืออะไร ทีนี้เรามาลองดีไซน์สิครับว่าเราจะทำงานยังไงจะไปได้สวยแน่ๆแหละครับ
อืม
หนึ่งอย่าพูดอ้อมเนาะ
อืม อืม
อย่าพูดอ้อม ไม่จำเป็นต้องขวานผ่าซากเนาะ
ค่ะ
แต่ก็พูดในตรงประเด็นเนาะ
อืม ค่ะ
ก็สมมุติก็ถามว่าจะส่งงานวันไหนก็อย่าไปบอกว่าประมาณกลางๆสัปดาห์เรียบร้อยครับ บอกไปเลยว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เออ
เออเช้าสายบ่ายค่ำก็ยังดี
เออเช้า อา
ยิ่งถ้าระบุเป็น
ชัดเจน
เก้าโมงสิบโมงก็ยิ่งดี
ใช่ เขาก็จะได้เตรียมเวลาไว้ตรงนั้นเนาะ แล้วเขาจะได้วางแผนงานต่อไง
อานี่ก็
คนพวกนี้เขาชอบความชัดเจน
ก็จะทำงานได้อย่างมีความสุขเนาะ
อือฮึ ค่ะ
สอง ก็อย่า เฟก
ค่ะ
หมายความว่า โอ้ยพี่ปุ๋ยครับวันนี้แต่งหน้ายังกับ
อ๋อ เออ
เอ็ม ยู ที Miss Grand เฟก
เออ
เฟกละ
ใช่ ๆ รับไม่ได้
ก็แค่อ่า
คนกลุ่มนี้รับไม่ได้ด้วยนะไม่ชอบเพราะรู้สึกมาหลอกลวงฉันคุณไม่จริงใจ
คนกลุ่มนี้รับไม่ได้ อา ใช่ โอ้อาจารย์อาจารย์ดูหน้าตาสุขภาพแข็งแรง
เออ เออ
นอนนอนอิ่มใช่ไหมครับ
เออ
แค่นี้พอละ
อืมใช่ๆแค่นั้นพอหรือว่า
พอละพอละนะครับ
เอ๊ะ เออ ดูแบบวันนี้ เออ เพลีย ๆ นิดหนึ่งหรือเปล่า เมื่อคืนนอนน้อยไหม หรือว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าเออ
อืมอย่างเงี้ยตรงๆได้ตรง
แค่เนี้ยจบเขารับได้นะแต่อย่าไปแบบมา
ครับ
sweet word อย่างเงี้ยอ๋อไม่
ครับ
รู้สึก fake
แล้วก็รอบที่แล้วน่าจะเป็นสายแคร์ใจแคร์คน
อืม
รอบนี้จะเป็นสายแคร์งาน เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปคุยเรื่องงานก็คุยเรื่องงานเท่านั้นไม่ต้องเอาเรื่อง
อา ใช่ อือฮึ
ส่วนตัวมาปะปนเนาะอาจารย์เนาะ
อืม ค่ะ
โอ้
ใช่ ต้องแยกให้ออกคือเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนี่ชัดเจนเลย
อืม
ถ้าสายเนี่ย
ครับ
คืองานก็คืองาน แล้วอย่ามา พอทำงานไม่ได้แล้วอ้างด้วยเหตุผลส่วนตัว
อืม
เออ ติดปัญหาลูกนู่นนี่อะไรสารพัดรถเสีย
อืม
รถติดนู่นนี่ อย่ามาพูด อืม
ทีนี้เราขยับไปนิดนึง อันนี้เราในที่ทำงาน ถ้าไปในที่บ้านแล้วสมมุติ
อืม
เอ่อ ลูกเราแล้วกัน อาจารย์ลูกหรือหลานเราแบบเป็นสาย
อะฮะ
เนี่ย
อือฮึ
เห็นตรง ไม่ได้สายโลกสวย ไม่ได้สายแบบตามอินฟลู
อืม
สายแบบ ปึ๊บ เราจะปฏิบัติตัวกับลูกเรายังไงดีครับอาจารย์
<chuckles> ก็ต้องให้เหตุผลนะคิดว่าอย่างงั้น
อืม
ต้องคุยเขาสอนด้วยเหตุผล
ครับ
ตรรกะ แล้วก็ แต่ก็ต้องเข้าใจจิตวิทยาเด็กนิดหนึ่ง
ครับผม
คือเด็กเขาก็มีเหตุผลก็จริงนะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้มีความอดทน หรือมีความโฟกัสสมาธิที่ยาวเหมือนผู้ใหญ่ งั้นต้องค่อย
อืม
ๆ ย่อย ค่อย ๆ ป้อนเขาทีละน้อย
อืม
แต่ก็ชี้แจงด้วยหลักการ อย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ
เด็กก็จะรับได้ ก็จะสอนให้ ให้เด็กเรียนรู้กับในเรื่องของหลักการ เรื่องความถูกต้อง แล้วก็จะไล่ในเรื่องของการ
อืม
อ่า prioritize เนาะ เรียงลำดับความสำคัญ
อืม
นู่นนี่นั่น เรื่องมาตรฐานงาน อย่างเงี้ย ก็สอนได้
อ๋อ
แต่ป้อนให้เหมาะกับวัยเด็ก
ดีจังเลย ครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ซีรีส์ที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคนจากด้านในลึกๆเนี่ย เราไม่ได้เรียนรู้เพื่อไปแปะป้ายเขานะครับ หรือว่า labeling เขา
อืม อืม
เรียนรู้เพื่อเข้าใจ ไม่ได้เรียนรู้เพื่อว่าไปจัดกล่องว่าพี่โต้งอยู่กล่องนี้อาจารย์ปุ๋ยอยู่กล่องนั้นเรียนรู้เพื่อเข้าใจเนาะ
อืม แต่จริง ๆ มันก็ผสมกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราเราค่อย
ผสมเดี๋ยวเราเราพูดไปห้าหกเจ็ดแปดแบบเราก็จะรู้ว่าผสมกัน
ๆเรียนรู้เออ <chuckles> เออแต่ละคนมีแต่อะไรโดดเด่นนะ มากน้อย
ใช่ครับ
เออค่ะ
วันนี้เราได้เรียนรู้ type ดุดันไม่เกรงใจใครเนาะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับว่าเขาเป็นสายที่โอ้โหดู
จริงจังเออ
แข็งจริงจังแต่จริงๆแล้วก็เปราะบางเหมือนกัน
ใช่
ปี๊ดง่ายปี๊ดง่ายซึ่งเขาเองก็ไม่ชอบตัวเองหรอกนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็
เราอาจจะเสียใจทีหลังด้วยซ้ำ
อยากจะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็
ใช่
เออ เดี๋ยวฉันจะตั้งสติใหม่
อืม
ฉันจะไม่โกรธ ฉันจะไม่ปรี๊ดแตกเร็ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ร่วมกันเนาะก็อยากให้พวกเราเข้าใจมากกว่าจะไปตัดสินเขาครับอาจารย์
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ ใช่ เพราะว่าเนี่ยจริง ๆ เรื่องจริตมันเป็นเรื่องที่แบบลึกซึ้งละเอียดอ่อนแต่เราทำความเข้าใจได้
ครับ ได้ครับวันนี้ครับผมเราก็ได้เรียนรู้ไปอีกหนึ่ง
ค่ะ
type เนาะหรืออีกหนึ่งจริตจากรอบที่แล้วรักสวยรักงามราคะจริตรอบนี้เป็นโทสะจริตเป็นสายดุดันสายลุยนะครับผมเดี๋ยวใน
อืม อืม ค่ะ
episode หน้าเราจะเป็นคน type ไหนจริตไหนเรามาติดตามรับฟังกันนะครับผม
อือฮึ ค่ะ
วันนี้ก็รายการ
ค่ะ
Give Me Five Podcast เนาะก็อยากจะฝากเรื่องราวดีๆแล้วมีสโลแกนของรายการว่าไงนะครับอาจารย์
อือฮึ ใช่ ทำงานที่ใช่
ทำงานที่ใช่
ใช้ชีวิตที่ชอบอะฮะ
ใช้ชีวิตที่ชอบ
แชร์ได้
แชร์ได้
เรียนรู้ได้
เรียนรู้ได้
เติบโตไปด้วยกัน
เติบโตไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ